สวัสดีค่ะพี่อี้นะคะ วันนี้จะมาเล่าเมืองหางโจวให้ฟังนะคะ เมืองหางโจวเนี่ยเป็นเมืองหลวงของมณฑลเจ้อเจียงนะคะ แล้วก็เป็นเมืองที่มีประชากรมากที่สุดในมณฑลเจ้อเจียงด้วยค่ะ มาดูที่ตั้งของเมืองหางโจวกันนะคะ ที่ตั้งของเมืองหางโจวเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆกับเซี่ยงไฮ้เลยทีเดียวนะคะ เซี่ยงไฮ้จะอยู่ข้างขวานะคะ แล้วก็หางโจวจะอยู่ข้างล่าง แล้วหางโจวเนี่ยจะเป็นเมืองที่อยู่ระหว่างเซี่ยงไฮ้กับหนิงโปนะคะ ความจริงแล้วถ้าเราไปเรียนที่เมืองหางโจวนะคะ นั่งรถไฟความเร็วสูงประมาณ 30 นาที ก็สามารถไปถึงเมืองเซี่ยงไฮ้ได้ค่ะ รูปถ่ายข้างล่างนี้นะคะ เป็นรูปถ่ายของทะเลสาบซีหูค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในมรดกโลกนะคะ ที่ตั้งโดยยูเนสโกนะคะ มีความสวยงามมากๆเลยนะคะ ถ้าไปเมืองหางโจวนะคะ ต้องมาที่ทะเลสาบซีหูอย่างแน่นอนนะคะ กลับมาดูภาพรวมของเมืองหางโจวกันนะคะ เมืองหางโจวเนี่ยเป็นเมืองที่มีโอกาสทางการค้ามากที่สุดในประเทศจีนนะคะ อันนี้ก็คือตั้งโดย Forbes นะคะ แล้วก็เป็นหนึ่งใน 100 อันดับศูนย์การเงินของโลกเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ได้รับเป็นเมืองแห่งธุรกิจการค้าด้วยนะคะ เมืองนี้นะคะยังเป็นที่ตั้งของอาลีบาบาค่ะ แน่นอนละถ้าเป็นเมืองการค้านะคะ ก็ต้องมีเศรษฐีค่อนข้างเยอะนะคะ เมืองหางโจวนะคะ ติดอันดับ 6 ของเมืองในประเทศจีนนะคะ ที่มีเศรษฐีมากที่สุดค่ะ ยังมีมหาวิทยาลัยดังๆหลายที่นะคะ อย่างเช่นเจ้อเจียง University นะคะ หางโจว Normal University เจ้อเจียง University of Technology แล้วก็เจ้อเจียง University of Science and Technology นะคะ อากาศของเมืองนี้นะคะ ฤดูร้อนนะคะจะร้อนและชื้นค่ะ ฤดูหนาวนะคะก็จะหนาวแบบแห้งๆนะคะ มืดๆนะคะ ก็จะมีแบบเมฆค่อนข้างที่จะเยอะค่ะ อากาศโดยเฉลี่ยนะคะต่อทั้งปีนะคะจะอยู่ประมาณ 17 องศาค่ะ แล้วก็เศรษฐกิจที่นี่นะคะ ก็จะเน้นการผลิตคิดค้นนะคะ ยา ไม่ว่าจะเป็นยาหรือว่า IT นะคะ หรือว่าพวกสิ่งทอต่างๆนะคะ เมืองหางโจวก็จะค่อนข้างดังด้านนี้ค่ะ ใครสนใจไปเรียนเมืองหางโจวก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันข้างล่างได้นะคะ แล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ follow นะคะ แล้วเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย